โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับผมอยู่เกม Resident Evil หกอ่า Evil หก ครับ วันนี้เราก็จะมาหาเหรียญทั้งหมดของ chapter นี้ของ Leon ครับ เริ่มจากจุดแรกครับ เมื่อเราเดินตามตู้ห่านมาเรื่อยๆใช่ไหมครับ เนี่ย เนี่ยเราเดินมาตรงนี้ลุงแกจะบอกว่าห้ามยิงใช่ไหมห้ามยิงลุง นะเนี่ยเราเดินมาตรงนี้ครับ เนี่ย พอเข้าประตูมาใช่ไหมจะมีโต๊ะคอมตั้งอยู่ เดินมา ชึบนี่มีเหรียญอันหนึ่งครับ เสร็จครับเก็บศพเหรียญเหรียญนี้ครับ โอเค ไปดูเหรียญต่อไปเลย โอเคครับ นี่ก็จุดที่สองนะครับผม ก็ เป็นจุดที่ อะไรล่ะอีพีหน้ามันกด มันกดมันเป็นเสียงวี่วอวี่วอในห้องครับ อยู่นี่นะครับ เหรียญที่สองอ่ะ หลังจากที่เราเข้ามาแล้วเนี่ย เปิดลิ้นชักไปเรื่อยเดี๋ยวก็เจอครับ โอเค ไปหาจุดที่สามต่อครับ โอเคครับ เราก็มาอยู่จุดเหรียญที่สามครับผม อยู่ตรงนี้ครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยอยู่ตรงนี้แหละ ยิงเลยครับ ปึ้ม เรียบร้อยอ่ะ เนี่ยครับ จุดที่สาม ไม่มีอะไร อ้าว มึง มึงมาเหรอ มึงมาเหรอ ฮะ ฮะ โอ้โห เรียกว่าแน่วะ มาครับ โอเค ก็อยู่จุดที่สี่นะครับ ที่สี่ จุดที่สี่ ตรงนี้ อ้าว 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 กำเมาส์หลุดอ่ะ เอ้ย มันเป็นอะไรวะ กระตุกจังวะ ปกติเล่นไม่กระตุกขนาดนี้นะ โอเค ก็จุดที่สี่นี่ครับ เราเข้ามาในเนี้ย อะไรวะ มันร้าน มันชื่อร้านเลย ร้านไวน์ ร้านเบียร์ โอเค เราไปที่ chapter หน้ากันเลยครับ โอเคครับกลับมากันต่อนะครับนี่อยู่ chapter ที่สามนะครับผม ก็เหรียญ chapter ที่สามก็บอกว่าให้เดินจากจุดเริ่มต้นมาที่นี่นะครับ แล้วก็อะไรนะหันหลังขึ้นไป เออเออแม่งอยู่นี่ หาหาไม่เจอสักทีโอเคครับเจอแล้ว ไปหาเหรียญต่อไปนะครับโอเคครับมาต่อแล้ว เพราะว่า เหรียญที่สองมันจะอยู่ อะไร เมื่อเราเห็นปลายักษ์แล้ว แล้วเราก็มาหาดูโลงนี้นี่ไงเจอละ โลงแรกเลยโลงศพ โอเค ไปหาเหรียญที่อื่นกันต่อแล้ว โอเคครับแม่งผลักบันไดให้กูลงมาแล้ว เห็นเขาว่าอยู่แถวๆเนี้ยมีหินให้ผลักครับ เออ เอ้ยไอสัตว์ หลักฐานคาตาอุ้ยนิ่งๆเดี๋ยวนะดีออน ดีออนได้โปรดมือมึงนิ่งๆหน่อยโอเค หาเหรียญสุดท้ายกันครับทีนี้ โอเคครับก็หลังจากที่เราเออ ว่ายน้ำอีอีปลาฉลามมานะครับก็จะเดินมาตรงเนี้ย เดินตรงที่เฮน่ามันตกมาน่ะนี่ไงครับ เนี่ยหลักฐานคาตางูกูเอาปืน มีดฟันได้ไหม ไม่อยากใช้ปืนอ่ะเปลืองกระสุน ใช้สไนถังโอเคนะครับ ได้หมดแล้วครับครบสี่เหรียญแล้วทีนี้